มาครับเรามารีวิว แหนแดงคุณภาพนะครับ จากไร่ KP นะครับผม อันนี้ตักให้ เป็ดอีเหลียงนะครับเราใช้เลี้ยงแบบ อินทรีย์นะครับแหนแดงคุณภาพนะครับ ตักอันนี้น่าจะเกือบ3 กิโลนะครับ ดูนะครับความ อุดมสมบูรณ์ความเต็ม ของเขานะครับ มาเรามาดูกัน หิวหิวหิว เอาอย่างนี้แหละ หิวหิวจัดหาลูกมา ลุย ชิวน่ามาแล้วครับโอ้โห นี่นะครับเป็นธรรมชาติของเขาครับเขาจะกินแหนแดงนี่โปรตีนสูงครับผมเราจะใช้ ทดแทนพวก กากพวกปลาป่นนะครับเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม พวกปลาป่นปลาเล็กปลาน้อยจากป่าชายเลนก็จะได้ไม่ ขาดหายสูญหายไปนะครับ เป็นการ อนุรักษ์อีกทางหนึ่งนะครับ ในแบบวิถีไบโอ เลี้ยงแบบอินทรีย์ ไบโอนะครับ